ละลายในปากผัก
ถ้วยไปสิไดเบิดค่อยละงึดหลาย
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านมาเด้อ กินข้าวเด้อ
บ่มีเลยว่าถ้วย
อันนี้เขาเรียกถั่วอะไรปะล่ะ
ตุ้มโฮมถั่วแปบ
เหรอ
กำลังปลูกอยู่ถั่วอะไรนะ
อย่าว่าถ้วยน้อยก็ไม่ได้อย่ามาค่อยเอาห้าไปเฮือดปลาบ่
อืม ถั่วอะไรนะที่ที่เขียวๆที่เขาผัดนะ
ถั่วพู
ไม่ใช่ ถั่วลันเตาอ่ะเออกำลังปลูกอยู่กำลังขึ้น
ถั่วลันเตา เหรอ
ย่าเราปั้นกินแล้ว
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
นี่เราก็จะกินข้าวเปียกข้าวต้มนะซื้อมา
มาค่ะน้ำพริกปลาทู แล้วก็ลวกผัก
สวยจะสวยหน่อยพี่น้อง
อืมข่อยชื่องามแท้ ข่อยจนตกใจ
หน้า หน้าขาวเปิ้นเปิ้นมันบ่
อืม
ธรรมดา
แก้มสีชมพูอองตองตัวสาวขึ้นไหมเฮ้ย
อืม ป้าข่อยงามป่านนี้เนาะพี่น้อง
วันนี้ก็เหลืออยู่สี่คนนะคะ อีกสองคนไปทำธุระนะคะ ไม่ต้องถาม
สวัสดีค่ะ
มีธุระนะคะ
เอฟซีช่องปุ๊แม่น้องมิวนะโอ้ยแม่ดาสวยวันสวยคืนตัวนี้
หน้าใสติ้งลิงเนี่ย
อืม
อืมก็สวยแล้วเนาะ
อยากไปอยากไปซื้อจังเลย
หน้าใสติ้งลิง
ในกล้องสวยนะไม่เห็นตัวจริงยังหงายท้อง
จ้าประมาณ ขี้กากขี้ไข่ดิ
ฝากชมคลิปนี้ให้ผมด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่ไม่เห็นในกล้องจะเรียกพี่พี่ดาพี่ดาแต่พอมาเห็นตัวจริงบอกยายดา
<laughs>
ยายดา
กล้องอย่างนี้มันหลอกนะ
นั่นแหละก็อยากไปซื้อนะปุ๊
มันก็กล้องเดียวกันนั่นแหละกล้องของเจ้าอ่ะ
แล้วของข้าทำไมมันไม่สวยขนาดนี้
ยี่ห้อเดียวกัน
เหรอ
แต่ว่าคนละอันนี้คนละรุ่นซื่อ
ถั่วแปบถั่วแปบเอาลูกกันเด้อเนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยแล้วก็เอามาซุป ใส่ไข่ใส่ปลาทู
นี่ข้าวบ้านภาษา
อืมอร่อยนะ ปาด
ยาจีปั้นกินแล้ว
ซุปเห็ดกระด้างพี่น้อง
กินข้าวเช้าตอนสิบโมง
มาแล้ว
ไม่ต้องรีบกินโลดเจ้านะค่อย
แล้วปั้นไปละ
ค่อยปั้นกินละได้ ค่อยปั้นกินอยู่เฮือนภาษาแล้ว ค่อยไม่อันเข้าไว้
ปาดเนี่ย ขับขับบ้านเฮาเลย อันนี้ถั่วปีนั่นนี่ อร่อยเลย
ถั่วปีอย่างเงี้ยพอเราไม่แก่แล้วเอาไปต้ม
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ
ไม่ไม่ต้องต้มหรอกป้าแต่ว่า เพราะมันเม็ดแก่ๆเหลืองๆเนาะ
นี่เราก็มาตุ้มโฮมเมื่อเช้านะคะ
เอามานึ่งเลย นึ่งทั้งนี้แหละอร่อยดีอ่ะ
เนอะลุงอย่างเงี้ยเหรอ
แอนกับเสือไปธุระ
อืม
นึ่งน้ำฝักอะนะ
นะคะพี่
อืม
ป้ากำลังจะออกมา
อร่อยมาก
มามา ป้าดะป้าสามีของฝากเมื่อเช้าก็จะมี ซุปเห็ด
ย่าไม่นั่งตรงนี้จะได้อยู่กองยาว
แมนบอก
อะไรกล้องเราเหรอกล้องเราอยู่ทางพื้น
คือกล้อง อยากเห็นกล้องผู้เจ้าบ่เดี๋ยวนี้โอ
อืม
บะแมน้
ย อ่ะไปเดี๋ยวค่อยไปนั่งพุ่น
ย่าสวยต้องย่าต้องนั่งกล้อง นั่นแหละ
อืม ก้อยนะขอบคุณคุณอะไรนะคุณผัดไทย
อืมดอกฟักทอง
ขอบคุณนะคะคุณผัดไทย อืมเหนียวนุ่มเนาะ
อืม
คุณสร้างเขา
นุ่มเนาะ
นี่คือเรียกกอยกอยข้าวเหนียวนะ
สมัยตะกี้เนาะ
อืม
สมัยตะกี้น่ะข้าวมันไม่พอกิน
อืม
เอากอยมัน
บ้านค่อยก็เอากอยเนี่ยมากินเหมือน
อ่า
ใส่
กัน
ใส่ตะกร้าไว้ นึ่งกินทุกวันทุกวัน
อืม
เพราะตะกี้ยังข้าวก็ไม่ได้กลอยก็ไม่ได้
อืม
แกงออกมาเดี๋ยวด้วยเนาะยา
อืม
กินแกงหน่อไม้ซื่อ
หน้าหนาวนี่โอ้ย ผู้เฒ่าก็หามา มะพร้าวห้าวมาเอ็นให้มันมันมันแหละมาท่าปะกับทาง
ผิวแห้งเลยเนาะ
พอมันแตะอืมหนาวมันหนาวมากนะ
ๆอืม มันหอมแล้ว มันหอมเลย
อยู่หลังเขานะ
น้ำมันมะพร้าวน่ะมันหอม
ยิ่งทา ทาแล้วฝุ่นเกาะฝุ่นเกาะยิ่งทำให้ผิวแตกไปอีก
อืม
อืมไม่แตะ
อ๋อเหนียวนุ่มเนาะ คุณผัดไทยสั่งมาทางไหนเนาะนี่แซ่บแซ่บ
เขาบอกน้องสายเขาทำเอง
น้องชายจะทำ
เหรอ
น้องชายเนี่ย
อืม
ว้าหมากระเจี๊ยบพี่น้องที่มันไม่สวยเพราะว่า มันเป็นเจี๊ยบ
ยังขาดอยู่บ่แม่เรา
อืม
ค่ะแล้วเปิดขนาดนี้เลยนะ
ไปในบ้านมีสมาชิกใหม่บ่
อืม
เมื่อเช้านี่เนาะ
อืม
จำแขนแอดมินผู้ปะวะ
อืม
เฮ็ดได้ล่ะบัดนี้ก็ยังประกลุ่มไปปลูกกันอยู่หันอยู่คือเก่า
เขาบอกว่า เสือมีเมียงู
โชค
เออบ่
แอบซ่อนเมียงูไว้
ลองไปดูอีกทีมันไปยังผมว่ามันไปแล้วมันขดอยู่นั้น
ไม่ไปเพราะบ้านมันอยู่แล้ว
เห็นมันมันจะมันอันนั้น
เนื้อเนื้อ เนื้อคู่ไอ้เสือ
อืม
พอเด้เขาก็เข้าไปไล่ไอ้เสือได้ยินแต่เสียงแม่ดากรีดว่าซั่น
เสือคิดก่อนนั่นอีก
อ๋อบอกว่าข่อยก็เข้าไปปุ๊บแม่ดาว้าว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 อยู่
ไม่ตอนแรกเขาก็คิดว่าเสือมันโอเวอร์
เออ
อืม
เสือมันวิ่งเหมือนนุ่งกางเกงนั่นด้วยนะ
แล้ว ตอนตอนนั้นเนี่ย
อืม
โคกเกือบเกือบจะหลุด
ไอ้ พะเลยวะ
เนาะ
รองเท้ามันติดโคลนไง
พะเลยวะอัน ข่อยก็เข้าไปปุ๊บเนาะแม่ดาว่าอยู่ไหนอยู่ไหน อันมันอยู่ตรงนั้นค่อยไม่ได้ตาฝาดมันอยู่ตรงนั้นจริงเหรอเสือไม่เห็นมีเลยไม่เห็นมีเลยเพิ่งเขี่ยเอาออกเลยตอนนั้นอ่ะ มาออกอะไรมันเพิ่งจะตัดแตกยอดเองไปไปฮู้พี่เรียกจะฮู้ฮู้ขึ้นเนาะ
อืม อ๋อ
ตอนแรกเขาเขายกฝั่งโน้นนะเห็นแต่ใบไม้
อืม
อืม
มาแล้ว <laughs> บอกอย่าปากดังล่ะ
เสือของแท้
บอกบอกว่าอย่าปากดังละข้าวนึงได้ยินเสียงแล้วมาแล้ว ครบทีม
เขาได้ยินเสียงประดา
คือ
ดังมาก
คือตรงนั้นอ่ะ มันรกเนาะมันรกแล้วก็มันก็มีมี แผ่นไม้ เขาเรียกว่าไม้
เพิ่นปลูกเพนเลยเกาะ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นเป็นที่ล้างจานของลุงหว่างอันเก่าดิ
ไม้อองเต่าของลุงหว่างไงไม้อองเต่าแผ่นใหญ่แล้วมันก็เป็นที่เป็นบ้านพอดี
อืมอืม มันเป็นที่ล้างจานที่จังหวัดล้างจานสาดน้ำอะไรตรงนี้
อืม แล้วก็มันรกคนไม่ค่อยเพ่นพ่านไง
แล้วตอนที่เสือเขาค่อยไปถางตรงนั้นก็ตอนนั้นถางเฉยๆไม่ได้ยกไม้นะ
อืมมันก็ไม่เป็นไรถ้าเราถางก็ไม่เป็นไรมันก็มันก็อยู่บ้านของมันไป
มันยังไม่เป็น
คมอยู่บ่
อืม
มันก็อยู่บ้านของมันไป
เหมือนมันฟักไข่เนี่ย
เออเนาะ
อืม งูฟักไข่
ค่อยว่ามันจำศีลมากกว่า
เออ
เขาจำศีลฟักไข่
อะไรก็แล้วแต่
ฟักไข่
เราก็อย่ารบกวนเขา
มันนอนยังไงคดอย่างนี้เลยเหรอ
เออโคตรนั่นแหละ
อืม หากินทางใครทางมัน
ตัวมันจนเมามันไม่ได้ออก
ตัวจนขาวชั่วเลยเหรอ
อืม
ขาวชั่วเอออืม มันไม่ได้ออกอ่ะมันไม่ได้ออกหากินมันไม่ได้ออกอะไร งูแบบนี้คืองูอันตราย
อืม
มันถือศีลเหรอ
ถ้าเวลาเราไปต้องแล้วมันไม่ไปไหนนะมันนิ่งนะคืองูอันตรายงูมีพิษ
มัน มันถือศีลบ่ยาก
นะ งูมีพิษมันจะช้ามันเลยช้า ไปช้า ถ้างูไม่มีพิษมันจะเร็วเออไปหายไปเลย อันนี้คือเราไปจับมันก็ไม่ออกมา
ค่อยว่า ค่อยว่ามันหลบตั้งแต่ตอนเราเกี่ยวข้าวหน้าฝนนั่นแหละ
เออ
เพราะว่ามันอยู่นั่นนานแล้วมั้ง
อืม แต่มันเป็นงูแบบงูมีพิษนะงูเห่า ผอมด้วย
พร้อมมายาก
ผอมหลังมันเป็นโคมหลังมันเป็นโคมเลย
ระวังเด้อ
หรือว่ามันไม่สบายป่ะ
ไม่มันมันสบายแล้วมันจำศีลมันไม่ออกหากินหรอวะ
บ่แม่นตัวแม่ดาเลี้ยงไว้นะบ่
อืม อืม
โอ้ยเดี๋ยวนี้มันตายไปแล้ว
พ่อเลี้ยงตอนไหน
มันตายจะหึงแล้วงูเขียวนั่นนะ
ที่มันกัดกันที่มัน
กัดกับ
ต่อสู้กับไอ้ตุ๊กแก
กับแก
โอ้ยมันมันอุตส่าห์บอกหวยให้
อืม
สามตัวเลย
บ่ถูกซ้ำ
บ่ถือคนไม่มีบุญ
บ่ซื้อ บ่ซื้อ
ปากค่อยพูด
บัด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 นี้มันดีมัน มันดีบ่หรือมันก็ตายเลย
มันบ่ดี
ไม่ดี
เพราะกระดูกสันหลังมันหัก
อืม
ไม่น่าเชื่อนะมันต่อสู้กับตุ๊กแกตุ๊กแกก็มีพิษเหมือนกันนะกัดนะ
อืม
ตุ๊กแกมันรู้เลยว่ากัดตรงไหนของงู
อืม
เหรอ
สันหลัง
มัน กัดกัดกระดูกสันหลังเนาะ
อืมกระดูกสันหลังงับ
งับ คากันเลยนะ
อืม ป้าดาไปเห็นมันต่อสู้กันเลยเหร
ดู
อืมคือมันอยู่ ตุ๊กแกก็งับตุ๊กแกก็งับงูงูก็งูอ้าปากบ่
อืม ตุ๊กแกน่ะงับงู
อืม
อย่าไปเห็นก่อนเหรอ
เออ
ค่อยนี่เห็นก่อน
ป้าป้าด่าเห็นแต่เราไม่ได้ว่าค่อยไปเจ้าค่อยไปเผื่อค่อยเลยเห็น
อืม
อืม
ก็คิดว่ามันจะออกจากกันน่ะนะ
อืมคิดว่าเห็นแล้วป้าด่าน่ะบอกคือว่ามันเอาแต่เดี๋ยว
อืม
ประเด็นค่อยไปเอาเพื่อเลยบะ ค่อยไปเผื่อเห็นเจ้าค่อยเลยเห็น ไม่เลย ไม่ใช่ไปเนาะค่อยไปถ่ายเนาะ
อืม
ค่อยไปถ่ายคลิปมีหลายแล้วค่อย เห็น เขาเลยไปบอกป้าดาป้าดาว่าค่อยเห็นแล้วจะสาวผม เพราะมันละอ้อ
งูตัว งูตัวนั้นน่ะตอนที่เขายกบ้านไปน่ะมันออกมาเนาะ
อืมมันออกมา ป้าดาว่าค่อยคิดว่ามันละอ้อค่อยเห็นแล้วจะสาวผม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
หอดล่ะ
บ่อยากเอายาว
เอาง่ายเลยเหรอ
ของยากก็พอละ
ยัง